ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อาหารอย่างอื่นอีกบ้างไหมพี่
Shake hand ได้ปะ
ได้ถ้ากิน
มีอีกบ้างไหม
กินง่ายสุดก็ซื้อไข่มานั่งกินง่ายสุดแล้ว
อาเธอออก
ไอ้ไข่มานั่งกินในครั้งแรกพี่รู้ป่ะวันที่ผมอยากแบบว่าออกกำลังกายแล้วแบบตอนนั้นมีความหวังว่าจะเพิ่ม 20 กิโลผมทำไงล่ะผมแต่ผมใช้กินไข่ลวกพี่ผมก็คือมาถึงปุ๊บลวกไข่ทีเป็น10-20
อ๋อเหรอ เหมือนกัน
ฟองพี่ใช่ป่ะซดไป10
อืม
ฟองปวดหัวทั้งวัน
จริงเหรอ
เดินเนี้ย
คือมันยังไงมันไม่ดีกับร่างกาย
ไม่ได้คือกินไข่พร้อมกันที10 ฟองไอ้ที่แบบไข่สดไข่ไม่ได้ปวดหัวมากมันปวดหัว
ถ้าไข่ต้มกินไหม
ไม่อร่อย
เออเป็นเหมือนกัน
ต้องจิ้มจิ้มเยอะๆเออ
ผ่านมาเหมือนกันนะเนี่ย
เออไม่แต่ของพี่ทำไมอ่ะผมถามหน่อยผ่านมากี่อันแล้วทำไมตัวมันยังเท่านี้อยู่วะ
ไม่ชอบ
สุดท้ายตัวยังเท่าเดิมอยู่
อยากนะแต่ว่าเป็นคนแบบ
ผมบอกให้เลยคิดดูถ้าพี่สุกัสนะแขนใหญ่แบบพี่พีแล้วซิกกับแผกใหญ่แบบนั้นนะผมบอกให้เลยสาวกรี๊ดแบบ
จริงเหรอ
โอ้โหไม่จริงได้ไงพี่ ตอนนี้ดูดิผมอยากหักแขนพี่ทิ้งเนี่ยดูเลย ต่อพี่กัสช่วยขายของหน่อย
เพื่อนๆบอกว่าให้วนในตัวที่ขายเปิดตัวที่ไลน์นี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ไปพี่เปิ้ลเขาบอกว่าขอดูอันนี้แบบชัด
อุ้ยสวยมาก
โอเค
ๆเอาตามตรงว่า
นี่แหละที่เปิดตัว
ตัวเนี้ยน้องแน็กเปิดตัวที่ไลน์น้องแน็กครั้งแรกนะคะ
เอาตามตรงว่ามันเหมือนของแพง
ไม่เคยขายที่ไหนมาก่อน
ลายเนี้ย
มากๆมันเหมือนของแพงมากๆ
สีแดงโคตรสวย
คุณภาพนี่คือให้พี่ซันดูชัดๆเลย
ตะกร้าห้านะคะเพื่อน
น้องแน็ก น้องแน็กหมุนฝาให้มันไม่ได้แค่ปิดนะคะ มันเป็นการหมุน
เดี๋ยวให้พี่โชว์
ฝาหมุนอันนี้ฝาหมุน
แล้วมันจะทำให้แบบน้ำไม่กระฉอกหรือว่าสนิทมาก
ผมขอถามราคาก่อน
แล้วก็มีซีล
ๆออกแบบมาอย่างดี
900ค่ะลดเหลือแค่590
แต่ว่าคุณภาพนี้เป็นของดีจริงๆนะครับเพื่อนๆ
แล้วมันเป็นกันดั้มมันสะสมได้น้องแน็ก
เอาแต่530นะคะ
ลิขสิทธิ์แท้ด้วย
ลายมันนูนด้วยฮะ
ลายนูนด้วย
คือสัมผัสไปอ่ะรู้เลยว่าสกรีนมันจะแบบ
เนี่ย
เออนูนจริง
ละเอียดมากแล้วก็มีความนูน
เขาสกินไปที่ตัวแก้วเลยค่ะ
อุ้ยลายนูนจริงๆค่ะ
สกรีนที่ตัวแก้วเลยไม่ได้
อะไรอ่ะพี่เปิ้ลเราทำอะไรอ่ะ
มันสกรีนไปที่ตัวแก้วเลยนะครับไม่ใช่ว่าแบบเป็นพลาสติกหรือว่าสติกเกอร์มา
ทำอะไรเห็นนะ
สำรายค่ะ
แปะนะครับเนี่ยสัมผัสไปคือข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะทนทาน แล้วก็มันสามารถแบบว่าล้างน้ำหรืออะไรแบบนี้มันก็จะไม่หลุดลอกง่ายนะครับอันนี้นะฮะ
เก็บความเย็นได้นาน8-10 ชั่วโมงด้วยฮะตัวนี้
ข้างบนจะมีซีลยางอยู่นะฮะเวลาปิดก็คือหมุนเข้าไปเนี่ยความเย็นก็คือเก็บได้นานมากๆ
เก็บความร้อนได้3-5 ชั่วโมงด้วยค่ะ
เก็บความร้อนได้ 3-5 ชั่วโมงความเย็นได้ 8-10 ชั่วโมงนะครับตัวนี้
ตัวนี้ไม่มีเหงื่อเขาเรียกว่า
ไม่มีไอน้ำเกาะที่ข้างแก้ว
เป็น limited นะคะเพื่อนๆ
นะฮะสวยอ่ะ
แข็งแรงทนทานนะคะ
ข้อดีของแก้วน้ำเก็บความเย็นที่มีขนาดกระบอกใหญ่เนี่ย
900 ml เลยน้องกัด
ข้อดี ใช่ครับ900มิลลิลิตรนะฮะข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมเวลาเราอยากกินน้ำเย็นนะครับในอากาศร้อนๆแบบประเทศไทยนะฮะเราซื้อน้ำแข็งมาใช่ไหมเราเอาน้ำแข็งใส่ลงไปอะมันง่ายเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยเวลาแบบมันอยู่ในตู้หรืออะไรเงี้ยมันจะเกาะตัวเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นแบบ กระป๋องเล็กเนี้ยบางทีเราใส่น้ำแข็งลงไปอ่ะมันใส่ลำบาก
อ๋อ
ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะใส่ง่ายมาก แล้วพอมีน้ำแข็งก้อนใหญ่อยู่ในแก้วใช่ไหมเราสามารถตั้งทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนมันก็ยังเย็นอยู่ถ้าเราปิดฝา
แล้วตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่แบบ น้ำไม่เกาะด้วยนะน้องกัส
พิเศษ ใช่ครับ ตัวนี้นะครับไม่มีไอน้ำเกาะที่ข้างแก้วแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญครับ
ค่ะ
เปิดตัวครั้งแรกในไลฟ์ของแน็กชาลีเท่านั้นนะฮะตัวนี้
ไหนมีลายไหนบ้างนะโชว์ลายหน่อย
ยื่นให้ดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ยื่นให้ดูนะกล้อง
ไม่มีขายที่ไหนมาก่อน
แล้วราคาดีมากเลยนะคะ
นะฮะ
ได้พี่วนให้วน
มีสีดำ แล้วก็มีสีแดง 2 อันนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยมี 2 ลายนะครับ ก็เลือกเอาเราชอบแบบยูนิคอร์นนะฮะ หรือว่าเป็นกันดั้มแบบ RX 78-2 นะครับอย่างตัวนี้
เพื่อนๆพี่เปิ้ลวนของให้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะปิดไลฟ์แล้วนะรีบตัดสินใจจ่ายเงินเลยนะ
จ่ายตังค์เลยนะครับ
รีบจ่ายตังค์เลยนะคะ
คะ เดี๋ยวไม่ได้คูปอง
คูปองใช้ได้แค่ในไลฟ์นะครับ
ประมาณ 5 นาที 10 นาทีนี้เราเดี๋ยวลงไลน์แล้ว
โอเค
เวลาจะหมดแล้วนะจ๊ะทุกคน
ลายต่อไปค่ะของตัว
ปิดไลฟ์แล้วคูปองใช้ไม่ได้นะครับจ่ายตังค์เลยนะครับ
ตัวนี้สวยมาก
นี้นะคะ
งานเนียนเหมือนที่กัดบอกเลย
ใช่ เขาเขวอะไรแบบ
ไม่
ตัวนี้เป็นตำนานของกันดั้มใช่ไหมคะลายนี้
ไม่คม
ใช่ เป็นตำนานของกันดั้มเลยตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบกันดั้มเป็นสาวกกันดั้มดูขอให้ดูข้างใน เนียนกริปนะฮะ ตรงฝาเห็นไหมครับ มียาง มีซีลเรียบร้อย คือสามารถแบบปิดลงไปได้เลย อันนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้แบบหมุน แต่ว่าเป็นแบบปิดเข้าดึงออกได้ปกตินะครับ เอาไปตั้งบนหน้าโต๊ะคอม หน้าโต๊ะที่ทำงานนะครับ เอาไปใส่กาแฟ เอาไปใส่น้ำเย็นดื่มที่ทำงานเนี่ยสวยมาก
ขอซูมให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ตัวนี้ลายสกรีนนูนด้วยนะฮะ
หมุนแก้วด้วยนะคะ
อยากให้ดูด้านนี้ สวย
ตัวนี้สแตนเลส304ใช้ซ้ำได้อายุการใช้งานยาวนานนะคะ
แข็งแรงแข็งแรงใช้ยาวๆครับผม ซื้อไปของลิขสิทธิ์เอาไปตั้งไม่ต้องอายใครครับ
ใช
เอาไป่ตั้งเพื่อนที่ทำงานถามแน่นอนนะฮะ
ต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะเป็นลายของผู้หญิงบ้างนะคะสองอันนั้นค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใบนี้ค่ะมีอยู่3ลายนะคะตัวนี้
นี่เลย ใครที่ชอบแบบไม่ใหญ่มากนะครับก็ ขนาดเนี่ย
สาวๆใช้ได้นะคะลายนี้
ผมจะว่าอธิบายไงอ่ะ ก็คือขนาดความกว้างเส้นรอบวงเนี่ย ประมาณกระป๋องน้ำอัดลม
วางในรถได้
ใช่วางในรถได้เท่ากับประมาณกระป๋องน้ำอัดลม แต่ลายน่ารักมากๆนะฮะอันน
ตัวนี้เป็นซีซั่น4
ี้บอกก่อน เป็นซีซั่น4นะครับ แล้วก็เป็นลายที่กามินชอบด้วยเมื่อกี้กามินจองแล้วอันนี้นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ น่ารักมากสีแบบพาสเทลนะครับ มีตัวละครครบนะครับ ทีมพระเอกนี่ครบเลย แล้วก็มีแถม2ตัวบนมาด้วยนะครับ น่ารักมาก
ภาคนี้ชื่อภาคการสั่งสอนของเสาหลักนะคะ
การสั่งสอนของเสาหลักก็คือภาคล่าสุดหรือเปล่า
ภาคล่าสุดเลยมีฉายอยู่ใน N ค่ะ
ภาคล่าสุดเนาะ
N อะไรไม่รู้ไปดูเอง
เป็นแอปดูหนังอ่ะ มันกำลังฉายอยู่ในแอปดูหนัง
เพราะมันมีตัวสีชมพูนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ตัวนี้
ตัวมาใหม่
600 ml เก็บได้ทั้งความร้อนความเย็นนะคะไม่มีไอน้ำเกาะรอบแก้วเหมือนกัน
ส่วนใครที่ชอบแบบว่าทีมพระเอกอย่างเดียวนะครับ เป็นแบบสีดำนะครับ มีความแบบเท่ๆหน่อยนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะ เห็นไหม
โอเค
รอบวง รอบ
เพื่อนๆกดเลยนะคะในตะกร้าเลยนะ
มีครบทุกคนเลย
หรือพี่เปิ้ลจะวนอีกอันนึงให้ก็คือหมอนแล้วก็กล่องนะคะ
มาหมอน
ตัวนี้ต้องสะสมนะขอบอก
วันพีน่าซื้อมาก
วันพีซเนี่ย วันพีซพี่เปิ้ลพี่ปู F ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
มีหัวให้เปลี่ยน
น้องแน็กเขาห่วงของไม่ให้เอากลับเลยเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้แฟนเขา
อ่ะเนซึโกะอันนี้นะครับเนซึโกะนะฮะหมอนนะครับข้างในเป็นยังไงนะครับข้างในเนี่ยมันมีความเป็นแบบเม็ดๆนะครับเหมือน bean bag เป็นเม็ดโฟมเป็น bean bag
มีลายอะไรบ้าง
ลายก็จะมีเนซึโกะนะครับ เซเนสึ อินโนสุเกะนะครับแล้วก็มีทันจิโร่นะครับ
อันนี้เป็นลายลิขสิทธิ์แท้ไม่ใช่หมอนทั่วไปนะคะเพราะว่าเอาเข้าเครื่องซักผ้าได้ออกมาก็ยังสภาพเดิมนะคะ
คือแบบ หน้าน้องคือสวยมาก
ข้างหลังมีโลโก้ด้วย Demon Slayer
บอกว่าบางคนเอาไปลองหลังแก้ปวดได้เวลานั่งที่ทำงานก็แบบเป็น่แบบของตกแต่งให้น่ารักขึ้นแล้วก็เอาไปใช้งานได้เหมือนกันหรือจะเอามากอดบนตัวก็ได้นะครับเผื่อเป็นที่รองแขนแบบเวลาเรานั่งทำงานนานๆอะไรอย่างนี้นะฮะได้หมดเลยนะครับสีฟ้าก็น่ารักนะครับ
ใช
อินโนสุเกะนี่ กามินชอบเมื่อกี้กามินบอก
ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่990ปกติไลฟ์เขาไม่เคยต่ำกว่า590เลยแต่อันเนี้ยของพี่แน็กอะได้คูปองส่วนลดลดเหลือแค่390เอง บางคนได้ถึง330เลยนะต้องซื้อนะคะ F เรียบร้อย
ใครที่กดไปแล้วนะครับยังไม่จ่ายตังค์นะครับอยู่ในตะกร้าจ่ายเงินกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพอลงไลฟ์แล้วคูปองใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับราคามันก็จะไม่ได้แบบในไลฟ์เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่เราบอกไปทางข้างต้นนะครับที่พี่ปูขอมานะฮะก็คือราคาที่ขายในไลฟ์เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้อันไหนรีบกดจ่ายเงินในตะกร้าด้วยนะครับ
โอเค
อ่ะหมอนไปแบบเร็วๆครับ
ค่ะอ้าวแล้วก็เดี๋ยวมาแก้วน้ำกันเอ้ยไม่ใช่มากล่องกัน
กล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับพับได้แบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าวันที่เราไม่ใช้จะไปตั้งกล่องที่ไหนนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ